บางครั้งคุณนั้นจะเปรียบเสมือนเป็นดอกบัวเว้ยที่แบบในแม่น้ำอันเนี้ยมันมีแต่แบบดอกบัวที่แบบคือแบบพร้อมที่จะสง่างามทุกดอกเลยนะเว้ยแต่แน่นอนว่าดอกบัวพวกนั้นเนี่ย ก็มัวแต่หุบอยู่หุบอยู่เรื่อยๆนะผมแน่นอนว่าคุณต้องเป็นดอกบัว ที่แบบทำให้ตัวเองเนี่ย เบิกบาน ให้ได้เว้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นดอกเดียวก็ตามถึงแม้ว่ามันจะดูแตกต่างบ้าบอขนาดไหนแต่อย่างน้อยเว้ยคุณก็กล้าที่จะแตกต่างในแบบที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเติบโตก็คือตัวผมนะเว้ยก็คือแบบชอบโง่อะไรเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆเนี่ยเยอะมากๆชอบแบบผิดพลาดล้มเหลวเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆเนี่ยเยอะมากๆแน่นอนว่าบางทีนะเว้ยตัวเราก็แบบมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆบางทีตัวเราแม่งก็สะดุดอะไรแบบเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะผมแล้วแน่นอนว่าในคลิปวิดีโอนี้นะผมผมก็จะเอาห้าอย่างนะผมที่ผมนั้นรู้สึกว่าเนี่ยผมนั้นโคตรที่แบบอยากจะไปเตือนตัวเองในสิ่งเนี้ยมากๆเลยในอดีต นะผมก็คือแบบเป็นสิ่งที่ผมนั้นมองข้ามก็คือเป็นสิ่งที่ผมนั้นปล่อยปละละเลยมาโดยตลอดแต่แน่นอนว่าเมื่อผมนั้นได้มาเห็นความสำคัญของมันอย่างแท้จริง โอ้โหมันกลับทำให้ชีวิตของผมเนี่ยแบบแบบพุ่งเข้าหาความสำเร็จแบบรวดเร็วมากๆนะผมและแน่นอนว่าบางทีนะผมโลกใบใหม่ บางทีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วทันใจมันอยู่ในสิ่งพวกนี้หมดเลยนะผมแต่ผมนั้นมองข้ามแต่ผมนั้นไม่เห็นความสำคัญของมัน นะผมแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกๆอย่างที่ผมนั้นเคยโง่เคยเสียเวลาชีวิตแบบไปให้กับไอ้สิ่งพวกนี้ แม่งโคตรเยอะเลยแน่นอนว่าผมก็จะเอามาแชร์ให้กับพวกคุณในคลิปวิดีโอนี้ นี่แหละครับก็คืออย่างที่หนึ่งนะผมก็คืออย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมนั้นจะชอบแบบจมไปกับความรู้สึกไม่ว่าผมนั้นจะรู้สึกยังไงไม่ว่าผมนั้นจะรู้สึกนึกถึงอดีตไม่ว่าผมนั้นจะรู้สึกผูกพันกับใครผมนั้นก็แบบไปห่วงแต่ความรู้สึกว่าโอ้โหความรู้สึกนี้มันช่างดี ความรู้สึกนี้มันช่างหอมหวาน แต่พอเมื่อผมแบบไปจมอยู่กับไอ้ความรู้สึกพวกนี้โอ้โหมันเปรียบเสมือนแบบทำให้เราเนี่ยเหลวไหลไปในเส้นทางที่มัน นอกลู่นอกทางในเป้าหมายของเราเลยนะเว้ย แน่นอนว่าความรู้สึกเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นความรู้สึกดีก็จริงแต่บางครั้งเนี่ยเรานั้นแบบไปเสพติดมันมากจนเกินไป แล้วตัวผมเองก็เป็นอย่างนั้น <laughs> นะผมแล้วมันก็ทำให้ผมนั้นเป๋ไปเป๋มาไปอยู่ในเส้นทางเป้าหมายของใครก็ไม่รู้ไปทำสิ่งนู้นสำเร็จเรียบร้อยโอ้โหแต่พอมารู้ที่หลังว่าเรานั้นขึ้นยอดเขาผิดลูก แม่งเป็นอะไรที่แบบโคตรแบบคือแบบโคตรโคตรผิดหวังอะ คือแบบเราอุตส่าห์อดทนมาตั้งนานแต่แท้จริงแล้วเนี่ยเราเพิ่งมารู้ว่าตัวเราแม่งชอบสิ่งนี้ นะผมแน่นอนว่าความรู้สึกมันเป็นอะไรที่แบบ มันคอยแบบจะกวนพวกเราอยู่ตลอดทำให้เราเนี่ยไขว้เขวตลอดว่าแบบเอ้ยสิ่งนู้นมันดีสิ่งนี้มันทำให้เรานั้นรู้สึกดี พยายามอย่าไปติดกับดักไอ้สิ่งพวกนี้ครับเพราะมันไม่เคยมอบสิ่งที่มันเป็นเรามาให้เราอย่างแท้จริงเลย มันมีแต่จะทำให้เราเนี่ยเสพติดสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น มากจนเกินไป นะผมแน่นอนว่า ผมก็อยากให้พวกคุณเนี่ยตระหนักถึงเรื่องนี้ดีๆ นะผมว่าบางทีเนี่ยคุณค่าที่ยิ่งใหญ่บางทีเนี่ยสิ่งที่คุณอยากจะได้จริงๆสิ่งที่มันเป็นคุณจริงๆมันจะอยู่นอกเหนือความรู้สึกระยะสั้นทั้งหมด นะผมอันนี้ก็คือลองเอาไปปรับใช้แล้วก็ลองเอาไปถามตัวเองอยู่บ่อยๆนะผมแน่นอนผมเชื่อเลยว่ามันจะ work กับพวกคุณแน่นอนส่วนอย่างที่สองนะผมก็คืออย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมนั้นจะชอบแบบมองข้ามเรื่องความสัมพันธ์ไปเลย นะผมแน่นอนว่าบางทีเนี่ยผมอยากจะทำอะไรผมก็แบบหมกมุ่นอยู่คนเดียวแบบไม่ คือพยายามแบบเป็น introvert ขั้นหนักเลยอันนี้ก็คืออย่างตัวผมก็คือ ก็คือบางทีเนี่ยถ้าเราไม่เคยสำรวจตัวเองเนี่ยเราก็จะคิดว่าเอ้ยการอยู่คนเดียวมันเป็นการทบทวนตัวเองการทำนู่นทำนี่คนเดียว คือมันแบบมันมันจะทำให้เรานั้นมีจินตนาการอยู่กับตัวเองได้ดี แต่ผมบอกเลยนะครับว่าแน่นอนมันดีมันดีก็จริง แต่มันจะดีกว่านะผมถ้าคุณนั้นออกไปหาสังคมออกไปหาสภาพแวดล้อมที่แบบมันใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณอยากจะไปถึง จริงๆแน่นอนว่ามันไม่มีใครหรอกครับผมที่แบบจะมีความฝันเหมือนกับเราเป๊ะๆมีเป้าหมายเหมือนกับเราเป๊ะๆแต่อย่างน้อยนะผมแน่นอนว่าถ้าคุณเจอสังคมสภาพแวดล้อมอะไรที่มันมีแนวโน้มคล้ายๆกับสิ่งที่คุณนั้นใฝ่ฝันอยู่เนี่ย แน่นอนว่าคุณลองแบ่งเวลาไปให้กับสังคมกลุ่มนั้นๆดู คือมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับผมมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเติมเต็มมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบเหมือนมีพลังวิเศษเลยก็ว่าได้ แล้วอันนี้นะผมอันนี้ก็คือสำหรับผมเลยนะ ถ้าเรานั้นไปอยู่สังคมที่มันแบบมีอะไรคล้ายคลึงกับเราจริงๆเนี่ย คือมันแบบจะช่วยทำให้เราเนี่ยติดปีกเข้าหาเป้าหมายของเราเนี่ยแบบรวดเร็วมากๆนะผมและอันนี้ก็คือคุณเชื่อผมเถอะ นะผมว่าแบบคุณค่าทั้งหมด ความรู้สึกดีๆการเยียวยาซึ่งกันและกัน รวมถึงการรับรู้ความสามารถของเราตัวตนของเราเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพสังคม ที่มันคล้ายคลึงกับเราเว้ย เพราะฉะนั้นเว้ยอย่าเพิ่งแบบไปตัดขาดจากโลกภายนอกมากเกินไป การอยู่กับตัวเองแน่นอนว่ามันเป็นการทบทวนตัวเอง ที่ดีมาก แต่ถ้าเรานั้น ไปปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มคนสภาพสังคมที่เขามีอะไรแบบคล้ายๆกับเราเนี่ยโอ้โหแน่นอนว่าตัวคุณเนี่ยจะเหมือนมีออร่าตัวคุณเนี่ยจะเหมือนมีพลังวิเศษเลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นเว้ย พยายามอย่ามองข้ามเรื่องนี้ส่วนอย่างที่สามนะผมก็คือ บางทีเนี่ยไอสิ่งที่เรานั้นอุทานบางทีเนี่ยไอสิ่งที่เรานั้นพูดโดยที่แบบเราไม่คิดอะไรเนี่ย คือไอสิ่งพวกเนี้ยมันจะกำหนดความเป็นจริงในอนาคตเราเว้ย สมมตินะเว้ยเรานั้นตื่นเช้ามาปุ๊บเราเดินเตะโต๊ะเตะเตียงแล้วเราอุทานว่าโอ้โหโอ้โหทำไมวันนี้แม่งไม่ดีเลยวะ แล้วคุณคิดว่าเมื่อคุณไปทำงานเนี่ยโอกาสที่คุณนั้นจะไม่หงุดหงิดเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ แน่นอนว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะหงุดหงิดไปตลอดทั้งวันเลยก็ว่าได้นะเว้ย แล้วมันก็จะทำให้คุณนั้นพลาดโอกาสดีๆมากมายเว้ย แล้วนี่คือสิ่งที่ผมนั้นมองข้ามมาโดยตลอด ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะผมที่แบบชอบแบบพูดอะไรไปเรื่อย พูดอะไรแบบไม่คิด อุทานอะไรก็อุทานแม่งไปเลย แล้วจนสุดท้ายนะผมเมื่อผมนั้นแบบ เริ่มทนไม่ไหวกับตัวเองแล้วเนี่ยว่าแบบโอ้โหทำไมชีวิตเราแม่งแบบเติบโตช้าจังเลย ทำไมเราแม่งแบบผิดพลาดแต่กับเรื่องเดิมๆ แน่นอนว่าพอผมนั้นได้มาสำรวจกับตัวเอง ผมก็เข้าใจอย่างแท้จริงเลยนะผมว่าสิ่งที่เราพูดเอาพุตออกไปเนี่ยโอ้โหมันเป็นผลกระทบ เชิงแบบสร้างความเป็นจริงให้กับเราเลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นเว้ยเวลาคุณจะพูดอะไรเนี่ยลองคิดสักนิดนึงหรือถ้าคุณแบบไม่อยากจะคิดจริงๆเนี่ยคุณลองพูดอะไรก็ได้ที่มัน ที่มันจะทำให้คุณเนี่ยมองโลกไปในทิศทางที่มันบวกมากขึ้นอย่างเช่นคุณตื่นนอนมาเนี่ยคุณอาจจะแบบบอกกับตัวเองได้ไหมว่าเฮ้ยโอเคว่ะวันนี้ทำไมมันรู้สึกผ่อนคลายทำไมวันนี้มันรู้สึกสบายตัวแค่นี้นะเว้ยบางทีไอ้คำพูดแค่เนี้ยบางทีมันสามารถกำหนดตัวคุณในช่วงเวลาต่อไปต่อไปต่อไปได้เลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นเว้ยอนาคตของคุณจะเป็นยังไงสิ่งที่คุณกำลังจะเจอมันเป็นยังไง มันอยู่ที่คุณเว้ยว่าคุณนั้นพูดยังไง กับสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ที่คุณนั้นกำลังเผชิญอยู่ส่วนข้อที่สี่นะผมก็คือ ตัวผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็คือแบบไม่ค่อยกล้าที่จะแตกต่างก็คือแบบสภาพสังคมเป็นยังไงเนี่ยผมนั้นก็ชอบแบบไปก๊อปปี้นิสัยของคนในสังคมผมนั้นก็ชอบไปก๊อปปี้คำพูดของคนในสังคมแน่นอนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าแตกต่างจากผู้คนในสังคมเลย แต่พอแบบเมื่อผมนั้นโอ้โหรู้สึกว่า เริ่มไม่ไหวแล้ว สังคมเนี่ยแม่งแย่สังคมเนี่ยแม่งจะพาแบบชีวิตเราแม่งไปลงเหวสังคมแม่งจะพาชีวิตเราเนี่ยไปลงในกระแสน้ำ นู้นกระแสน้ำนี้นะผมจนบางทีมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเป๋ไปแล้วก็แบบหลุดจากการควบคุมของเราไปเลย แน่นอนว่าสภาพสังคมเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยแต่ถ้ามันเป็นสังคมเป็นสังคมที่แบบเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีอ่ะคือแบบเป็นเชิงแบบทัศนคติเชิงบวกเนี่ยอันนี้ก็คือมันจะดีสำหรับคุณนะเว้ยก็คือมันจะช่วยเพิ่มพลังให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้ แต่ถ้ามันเป็นสังคมที่แบบเลอะเทอะมันเป็นสังคมที่แบบ toxic อ่ะ ก็คือสังคมพวกเนี้ยโอ้โห ก็คือพวกเนี้ย เขาแทบแบบจะดูดพลังการควบคุมเนี่ยออกจากตัวของคุณ เกือบจะทั้งหมดเลยนะเว้ย แล้วแน่นอนว่ายิ่งคุณนั้นแบ่งเวลาไปคลุกคลีกับสังคมกลุ่มนั้นๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ตัวคุณก็จะแบบหลุดออกจากวงโคจรหลุดออกจากเส้นทางของคุณเนี่ยได้ง่ายมากๆนะผมแล้วตัวผมเนี่ยก็ไม่ค่อยตระหนักถึงเรื่องนี้นะเว้ยกว่าที่จะมาตระหนักอีกทีเนี่ยตัวผมนั้นก็โอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหเวลามันผ่านไปสองปีสามปีแล้วชีวิตเราแม่งไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แน่นอนว่าพอผมเริ่มที่จะกลับมาสังเกตตัวเองเนี่ย ไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยแหละครับที่มันแบบ ทำให้ผมเนี่ยโอ้โหหลงทาง หลุดวงโคจร ไปทำอะไรต่ออะไรกับตัวเองก็ไม่รู้ แล้วแน่นอนว่าบางครั้งนะเว้ยถ้าสังคมมันแย่ถ้าสังคมมันแบบคือมันไม่ได้มีอะไรที่แบบใกล้เคียงกับคุณเลยบางครั้งคุณต้องแตกต่างแม่งไปเลยเว้ย อย่าไปกลัวเว้ยแล้วก็พยายามตอบคำถามกับตัวเองในทุกๆวันเว้ยว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะโดดเดี่ยว ทำไมคุณถึงเลือกที่จะแตกต่าง บางครั้งนะเว้ยการโดดเดี่ยวการแตกต่างจากกลุ่มสังคมที่แบบ toxic จากกลุ่มสังคมที่แบบไม่เอื้ออำนวยต่อการเติบโตของคุณเนี่ย บางครั้งคุณนั้นจะเปรียบเสมือนเป็นดอกบัวเว้ยที่แบบในแม่น้ำอันเนี้ยมันมีแต่แบบดอกบัวที่แบบคือแบบพร้อมที่จะสง่างามทุกดอกเลยนะเว้ยแต่แน่นอนว่าดอกบัวพวกนั้นเนี่ย ก็มัวแต่หุบอยู่หุบอยู่เรื่อยๆนะผมแน่นอนว่าคุณต้องเป็นดอกบัว ที่แบบทำให้ตัวเองเนี่ย เบิกบาน ให้ได้เว้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นดอกเดียวก็ตามถึงแม้ว่ามันจะดูแตกต่างบ้าบอขนาดไหนแต่อย่างน้อยเว้ยคุณก็กล้าที่จะแตกต่างในแบบที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเติบโต อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมนั้นอยากจะบอกกับตัวเองมากๆเลยนะผมในตอนอดีต แล้วแน่นอนว่าถ้าใครนะผมที่ผ่านมารับฟังคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันจะเป็นแบบเรื่องอุทาหรณ์ให้คุณนั้นลองเอาไปเตือนตัวเองดู นะผมว่าบางทีเนี่ยสิ่งพวกนี้ อย่ามองข้ามเลย นะผมก็คือ คือมันทำให้เราเนี่ยเสียเวลาชีวิตมากๆและมิหนำซ้ำนะผมถ้าคุณไม่มองข้ามไอ้เรื่องพวกเนี้ย คุณนั้นแบบจะจะ enjoy กับชีวิตมากขึ้น แล้วคุณนั้นจะรู้สึกแบบเออคุณจะรับรู้ได้เลยนะว่าคุณนั้นเติบโตแบบได้รวดเร็วมากขึ้นเลยนะเว้ยส่วนข้อที่ห้านะผมอันนี้ก็คือ บางทีเนี่ยตัวผมเนี่ยก็มีวินัยระดับหนึ่งนะเว้ยแต่บางทีเนี่ยตัวผมนั้นไม่เคยเห็นค่าเลยว่าไอ้สิ่งที่ผมทำแม่งมาทุกวันทุกวันเลยเนี่ยมันส่งผลดียังไงต่อตัวผม อันนี้ก็คือผมอยากให้คุณนั้นลองสังเกตตัวเองนะเว้ยไม่ว่าตอนนี้คุณนั้นจะมีวินัยกับตัวเองขนาดไหนเนี่ยคุณลองหาผลดีคุณลองแบบหาส่วนเล็กๆของการเติบโตจากวินัยของคุณเนี่ยก็คืออันนี้มันช่วยได้มากเลยนะเว้ย ก็คือตัวผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหก็คือแบบมีวินัยกับตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยตื่นนอนมาทำแบบนี้อ่านหนังสือทำคลิปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่แน่นอนว่าโอ้โหผมนั้นแบบ แทบจะหาความ enjoy ในช่วงเวลาที่ผมตื่นมาทำไม่ได้เลยแต่แน่นอนว่าถ้าคุณนั้นจับการเติบโตในทุกๆครั้งที่คุณนั้นทำตามวินัยของตัวเองได้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าแล้วคุณนั้นลองแบบ reflection หรือแบบ มองภาพสะท้อนออกมาเป็นแบบอีกคนหนึ่งเนี่ยและแบบแบบคุณกำลังนั่งมองตัวเองว่าแบบเออคุณนั้นทำสิ่งนี้ทุกวันทุกวันและตอนนี้คุณนั้นเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างขอแค่คุณหาสิ่งนี้เจอเพียงแค่นิดเดียวนะเว้ยแต่หามันแบบให้ชัดเจนว่าเออสมมติเนี่ย ผมนั้นตื่นนอนมาแบบผมนั้นมาออกกำลังกายมาอัดคลิปทำคอนเทนต์มาฝึกภาษาแน่นอนว่าบางทีเนี่ยตอนนี้ผมนั้นอาจจะหาแล้วว่าเออ สิ่งที่มันทำให้ผมนั้นเติบโตมาจากไอ้ไอ้วินัยพวกนี้มันคืออะไรแน่นอนว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะเริ่มแบบกล้าคุยกับชาวต่างชาติมากขึ้นบางทีนะเว้ยผมอาจจะแบบ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษเข้าใจ โครงประโยคอันนี้ได้ระดับหนึ่ง แค่นี้บางทีนะเว้ยมันคือมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบ enjoy กับวินัยของเรานะเว้ยแทนที่เรานั้นแบบจะดันทุรังอดทนอดกลั้นทรมานตัวเอง แน่นอนว่าสิ่งพวกนี้มันก็ต้องอดทนอดกลั้นอยู่แล้วนะเว้ยแต่ถ้าคุณนั้นลอง reflection กับตัวเองประมาณเนี้ย ก็คือมันจะทำให้คุณเนี่ยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างโดยรวมตามธรรมชาติเลยนะเว้ยว่าแท้จริงแล้วเนี่ย วินัยที่คุณกำลังทำให้ตัวเองเนี่ย มันมีผลดียังไงแล้วมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยเติบโตยังไง คุณเห็นไหมว่าบางทีเนี่ย สิ่งเล็กๆนะเว้ยถ้าเราแบบลองคิดไกลๆอีกสักหน่อยนึงนะผมคุณก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหมันสามารถเพิ่มพลังให้เราได้แบบมหาศาล มันสามารถทำให้เราเนี่ยแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วนี่นะผมก็คือเป็นสิ่งที่ผมนั้น <laughs> ไม่เคยที่จะแบบนั่ง reflection กับตัวเองก็คือแบบแต่ก่อนเนี่ยผมนั้นก็จะแบบดันทุลังกับตัวเองดันทุลังกับตัวเองไปเรื่อย จนสุดท้ายนะผมเมื่อผมนั้นได้ไปฟังพอดแคสต์นะผมของชาวต่างชาติคนหนึ่งเขาบอกว่าฝึก reflection ตัวเองทุกวันแน่นอนว่าผมก็ลองใช้ไอ้ทฤษฎี reflection เนี่ยมา reflection กับวินัย มา reflection กับไอ้ความน่าเบื่อทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนั้น ทำกับตัวเอง แล้วแน่นอนว่าผลกระทบเชิงบวกมันก็เข้ามาหาผม และที่สำคัญนะผมผมนั้นแทบจะไม่รู้สึกแบบ คือแบบแทบจะไม่รู้สึกเบิร์นเอาท์แทบจะไม่รู้สึกท้อกับการสร้างวินัยของตัวเองเลย นะผมแล้วแน่นอนว่า ถ้าใครที่ชอบเรื่อง reflection นะผมคุณก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ และผมสัญญาเลยว่าคลิปวิดีโอหน้านะผมผมนั้นก็จะอธิบายเจาะลึกถึงการ reflection ในด้านต่างๆนะผมซึ่งมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมองตัวเองได้หลายมุม และมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้น โอเคนะผมส่วนคลิปวิดีโอนี้นะผมก็คือมีห้าข้อนะผมที่ผมนั้นรู้สึกว่าเนี่ยผมเนี่ยมองข้ามเรื่องพวกนี้มาโดยตลอด และผมนั้นก็ได้สาธยายไปให้กับพวกคุณทั้งหมดทั้งมวลแล้ว นะผมโอเคนะผมสำหรับใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันไว้ได้นะผมว่าคุณฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างบางทีการที่พวกคุณเนี่ยแสดงคอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยมันก็ทำให้ผมนั้นรู้สึกแบบรู้สึกมีกำลังใจโคตรที่จะเยอะมากๆนะผมโอเคนะผมแล้วสำหรับวันนี้นะผมผมคงต้องขอตัวก่อน ขอบคุณที่ติดตามนะผมขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปพร้อมๆกัน ขอบคุณจริงๆครับ